อุ้ยเสียงกระจกแตก อย่าบอกนะ อย่าบอกนะเอ้ย ยินดีต้อนรับสู่วันที่สิบครับ ต่อจากวันที่เก้าเลยนะฮะ เอ้ยผมว่าเชียวได้ยินเสียงกระจกแตกได้ยินเสียงกระอุ้ยอุ้ยอุ้ยมากกว่าหนึ่ง มากกว่าหนึ่ง ก็คือสอง ที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้ว ที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้วจริง ไปละ ที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้ว ตื่นมาก็เอาเลยฮะ เซฟโซนไม่มีอยู่จริง ใช่ไหม เซฟโซนไม่มีอยู่จริง เหนื่อยได้ทั้งวัน นี่มันนรกชัดๆไม่น่ามาเมืองนี้เลยปัดผ่าปัดปัดพัดผ่าพับพับผ่าเจ๊ ขนาดลิ้นยังพันกันเลยเนี่ยรู้หรือเปล่า เมืองนี้มันนรกชัดๆอยู่ที่เดิมก็ดีอยู่แล้วมาทำไมไม่รู้ เอ้ย ไม่น่ามาเลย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  ตรงนี้ขับเลยเมืองนี้ไปก็ดีนะฮะ ที่นี่มันบ้าเหลือเกิน ประชากรมีกี่หมื่นกี่แสนคนกันวันนี้ บวชดีกว่าออกบวชไปอยู่ในป่า มันเยอะเกิน หนีออกบวชไปอยู่ในป่าเลยดีไหมเนี่ย เอ้ย อีโคตรเยอะ ผมว่าเราต้องไปตั้งหลักข้างนอกก่อนอะแบบไปตั้งหลักในป่าก่อนอะน่าคิดว่า นะฮะ หาที่ตั้งหลักก่อน นะฮะ ไม่งั้นเราตายแน่โอเค เจอทะเล เจอทะเลละ มาดูกันที่ไหนดิเราอยู่ไหนวะเนี่ย โอเค แถบทะเลนี่ไม่น่าจะมีผีเยอะเท่าไหร่นะ แค่ไม่น่าเฉยๆนะฮะ ไม่ต้องมามองหน้าเลยไม่สู้ด้วยหรอก เหนื่อยอยู่รู้หรือเปล่า เย้ แถวนี้ไม่ค่อยมีผีเลยเดี๋ยวเรามาพักแถวนี้ก่อน <laughs> นะฮะ มีตามมากี่ตัว เป็นขโยง ถ้าเราวิ่งมันน่าจะพ้นระยะนะแต่พอพ้นระยะแล้วเดี๋ยวมันก็เลิกตามเองแหละ อย่าเพิ่งไปสู้เพราะว่าตอนนี้เราสู้ไม่ได้ เราเหนื่อยมากจะตีผีให้ตายคนตัวหนึ่งก็ตียากแล้วนะ ถ้าจะตีให้ตายตัวหนึ่งก็ตียากแล้วตอนเนี้ยเพราะว่าแบบเหนื่อย ยิ่งเหนื่อยพละกำลังยิ่งน้อยยิ่งน้อยก็ยิ่งตีเบา เกมเหมือนไม่ตามมาแล้วนะ เยี่ยม อันอื่นก็ต้องขอดูแมปก่อนสิว่าเราอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่นี่นะฮะ อืม ถ้าเราทำเต็นท์ได้จะดีมาก นะฮะอุ๊ยข้างหน้ามีอีกกลุ่มหนึ่ง โอเคถ้างั้นนั่งพักตรงนี้ก่อนแล้วกัน นะฮะแล้วก็ นี่นี่ต้องอยู่อย่างนี้เผื่อมันมีผีเข้าหลังนะ งานช่าง เต็นท์เต็นท์ดูสิเต็นท์ครับยังไงถ้าเราจะครับเต็นท์แล้วก็นอนในป่านี่เลยมันจะได้ไหม นั่นเด็ก ทั่วไปมีเต็นท์เต็นท์ครับมีเต็นท์ไหม เต็นท์อยู่ไหนวะ นี่ไงนี่ไง ตั้งโอ๊ะ เฮ้ย ยังตามมาอีกเหรอ ไม่เลิกลา นะไม่เลิกลา ไม่มีคำว่าเลิกลาสินะเออเลิกแล้วต่อกันน่ะ ป้องเป็นไหมฮะ คำว่าเลิกแล้วต่อกันน่ะฮะ เอ้ย ดูแคมป์ดิ ใช้ผ้าใบนะฮะกับลิ่มแล้วก็ไม้แท่งผ้าใบเราไม่มีเพราะว่าเราไม่ได้เก็บมาเลยแต่ว่าเราเคยเจอ อืม อาจจะต้องลองเดินไปเรื่อยๆอาจจะเจอกระท่อมเล็กๆสักหลังนะฮะ อืม ดังนั้นระหว่างนี้ก็สู้กับซอมบี้ระหว่างทางนิดๆหน่อยๆไปก่อน ในป่าก็ยังมีเหรอวะ โอ้ยเนาะ ที่นอนก็ไม่มี เต็นท์ก็ไม่มี รถให้นอนในนั้นก็ไม่มีนอนในรถก็ไม่ได้ น่ารันทดเหลือเกินจากจุดสูงสุดสู่จุดตกต่ำ นะฮะโอ้ยลิ้นพันกันอีกแล้วเนี่ยกลายเป็นตดต่ำซะแล้วนะฮะ จากจุดสูงสุดสู่สู่สู่จุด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 ตกต่ำนะฮะ กลายเป็นไอ้เล่ร่อนข้างทะเลนะฮะ ไอ้คนเล่ร่อนข้างทะเล ไปแล้วเรียบร้อย หวังว่าจะเจอบ้านสักหลังก็ยังไม่เจอ บ้านสักหลังให้พอได้ซุกหัวนอนในคืนนี้ ยังไม่มีนะฮะ นอนกลางดินกินกลางทรายก็คงไม่ได้เพราะมันไม่มีให้นอนมันมีแค่นั่งพื้น แล้วจะรอดไหมคำถาม นั่นน่ะสิ ฉันจะรอดไหมแล้วก็เจอผีอีกสองตัวแล้วยังไงก็ต้องบวก นะยังไงก็ต้องบวกนะ ไม่ต้องมากัดเลย ไม่ต้องมากัด ไม่ต้องมากัดเลยไม่ต้องมากัดไม่ต้องมากัดเลย ชีวิตดีดี โอ้ยลืม เวลาแกะ เราต้องยืนนิ่งๆนี่หว่า โอ้ยแต่ละวัน ลำบากจริงๆเลย อืม เรายังคงเป็นฤาษีเดินหลงป่าอยู่เหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวว่าจะกลับย้อนเข้าไปในเมืองทางเนี้ย มันอาจจะมีกระท่อมสักหลัง ให้เราได้ซุกหัวนอนเพราะถ้าเราไม่มีที่นอนเราก็ตายอยู่ดีนะฮะ ใช่ไหม ใช่ไหมถามว่าใช่ไหมตอบดิตอบ ตอบนี่ไม่ตอบตาย ไอ้ผีร้าย มันทำเราไม่มีที่นอน แขนมันยิ่งนัก ปกติถ้ามีผีมันควรจะมีบ้านอ่ะแต่มันไม่มีอ่ะมันมีแต่ผีมันไม่มีบ้านเลยสักหลังก็ไม่มีนะ เดี๋ยวคงต้องเดินย้อนแล้วล่ะ เดินย้อนกลับ นะฮะ กินอาหารกระป๋องหนึ่งอันนะฮะคิดว่าถ้าเราอิ่มอิ่ม ค่าการเหนื่อยอาจจะรีไวขึ้น อุ้ยอันนี้มันอะไรอะทำไมมันบวกค่าทุกใจ ถั่วเขียว ทำไมไม่ชอบถั่วเขียวหรอ ทำไมผมชอบวะ นี่ อ่าไม่ชอบถั่วเขียวก็ไม่ชอบทิ้งไป เรายังมีอาหารทางเลือกเยอะ นะไม่ชอบก็ไม่ชอบ เนี่ย ไม่ชอบถั่วเขียวก็ไม่ชอบถั่วเขียว มาจากไหนกันเยอะแยะวะ ไปละ เจอกัน มาอยู่แล้ว ตอนแรกกะว่าจะเดินข้าง ข้างไอ้นี่ ข้างทะเลไปเรื่อยๆ แต่ไม่เอาแล้ว อุ้ย รั้วรั้วมีรั้วต้องมีบ้าน นะฮะ เฮ้ย ถ้ามีรั้วก็ต้องมีบ้านดิ เพราะถ้าไม่มีบ้านแล้วจะเอารั้วมาสร้างทำมะเขือพวงอะไร ใช่ไหม เฮ้ย เรารอดแล้ว เรารอดแล้ว แต่ผีเนี่ยไล่ตามหลังเต็มหมดหมดเลยเนี่ย เรารอดแล้ว เรารอดแล้วล่ะ นะ เพราะถ้าไม่มีบ้านก็คงไม่ ก็คงไม่มีรั้ว ถ้ามีรั้วก็ต้องมีบ้าน ต้องปีนว่ะ ปีนไปดู ปึ๊บ ไม่ใช่ ไม่มีอะไรเลยตรงนี้ อ่ะงั้นปีนกลับ ปึ๊บ นี่มันทางรถไฟนี่นา ใช่ นี่มันทางรถไฟ โอเค เจอบ้านละ ไม่ใช่ นั่นมันที่ล่องที่รอรถไฟ แต่ก็น่าจะมีที่ให้นอน คิดว่าขอแค่มีเตียงสัก มี มีเก้าอี้สักอันก็นอนได้ละ นะฮะ มีเก้าอี้สักอันก็นอนได้ละ แต่ว่า ต้องไอ้นี่ก่อน ต้องกำจัดผีก่อน เออ โอเคนอนได้นะฮะ ก่อนอื่นเลยคงต้องเคลียร์ผีก่อน ถ้าเราจะนอนที่นี่ นะฮะ อุ้ยเหนื่อยมาก เหนื่อยแทบหมดแรง โอเค โอเค ถ้างั้นขอไปนั่งพักใน ในนี้ก่อนนะ อุ้ย เหนื่อยแทบหมดแรงแล้วแต่มันมีผีอยู่ตัวหนึ่ง อ่ะ ก็เหนื่อยแหละ แต่ก็ต้องทำปะวะ อุ้ย เยอะเกิน เยอะเกิน เยอะเกินไม่ไหว ไม่ไหว เปิดปิด อ่า ไม่ไหว ไม่ไหว นึกว่ามีตัวเดียวไม่ใช่ มีเยอะเลย มีเยอะเลย ถ้างั้นทิ้งที่นี่ละ ปิด ปิดหมดนะ ไปละ มีเยอะเลย มีเยอะเลย นี่ก็มีตัวเดียวไม่ใช่ มีเยอะเลย แล้วผมเหนื่อยมากแล้วด้วย แล้วจะเอายังไงดีนะ นอนกลางถนนก็ไม่ได้ด้วยสิ โชคชะตา โชคชะตาของฉัน ฉันจะต้องตายที่นี่อย่างนั้นเหรอ ไม่ ฉันจะไม่ตายที่นี่หรอกนะ เฮ้ย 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 เห็นละ มียาอะไรดีๆไหมว่าอะดรีนาลีนอะไรเงี้ย ฮะ โอ้ย ความไวการเดินเท่าผีละ สู้ไม่ได้แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์นะ ผมจะตายที่นี่หรือเปล่า อยากให้ใครสักคนมาช่วยเหลือฮีโร่มีไหมฮีโร่ มันจะไม่มีต้องช่วยตัวเองเพราะว่าโลกใบนี้มีเราแค่คนเดียว โลกทั้งใบมีฉันคนเดียว ฮีโร่ไม่มี มีแค่ฉัน และฉันและก็ฉัน ฉันแค่คนเดียว นี่ นี่นี่จุก จุกจุกจุกต้นไม้ ให้เหมือนเราจะเดินไวกว่าผีอยู่นิดนึงนะฮะ โอเคถ้าสลัดฝูงนี้หลุดอาจจะรอด ถ้าสลัดฝูงนี้หลุดอะนะ โอเคล่อมันให้โดนไอ้นี่ ล่อมันให้ติดต้นไม้เออ ติดต้นไม้ไปดิเออนั่นแหละ ติดต้นไม้ไปดิ ถ้าสลัดฝูงนี้หลุดเรารอด ติดต้นไม้ไป ติดต้นไม้ไป นะฮะ เหลือตัวเดียวแล้ว วิ่งติดต้นไม้ไปดิ เออติดต้นไม้ไปดิ โอเค โอเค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  เรารอดได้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  แต่ยังได้ยินเสียงผีอยู่ มันยังไม่เลิกตามเว้ย มียาอะไรที่มันดีๆไหมวะ ยาลดความดันโลหิต มันช่วยอะไรถามก่อน ฮะ เอ้ย เอ้ย เริ่มง่วงละ สลัดผีออก นี่มันยากจริงๆเลยเว้ย ไอ้ผีฝูงนี้มันกัดไม่ปล่อยเลยมันจะเอาผมอย่างเดียว โอ้ย จะเอาอย่างเดียวเลยเว้ย Energy Drink มีไหมแบบกินแล้ววิ่งได้เลยอะไรเงี้ย โอเคเดินเข้าป่าเลย สู้ต่อไปคาเมนไรเดอร์ จงอย่ายอมแพ้ให้กับด้านชั่ว ไอ้พวกชั่ว ผีชั่ว หมดแรงขยับแทบไม่ได้ แต่ไม่ได้ยินเสียงผีแล้วนะ เราน่าจะมาไกลเกิน เดี๋ยวพ้นป่านี้แล้วเดี๋ยวพักเหนื่อยแล้ว จะไปนอนพักเหนื่อย สุดท้ายก็กลับมาที่ทะเลเหมือนเดิม ทะเลนั้นมีชีวิต เดี๋ยวนั่งก่อน นั่งที่พื้นโอ้ย มันยังตามอยู่ครับ มันไม่เลิกจริง ไม่ไหวแล้ววะ ยังไงก็ต้องยิง ยังไงก็ต้องยิงละ ไม่ไหวแล้ววะ ไม่ยิงไม่ได้วะ เพราะว่าใช้ไม้ตีมันไม่ตายแน่นอน ใช้ไม้ตีมันไม่ตายแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ต้องยิงเท่านั้นเพราะว่า เราเหนื่อยมาก โคตรสู้ชีวิต แล้วก็โดนชีวิตสู้กลับ เหนื่อย ความตื่นตัวลดลง ผี เดินสวนขึ้นไปเลย โอเค กลับขึ้นมาแล้ว โอเคโอเค ขอนั่งหน่อยได้ไหมขอพักหน่อยนะ อย่ามาอีกเลยนะ นะ ขอพักหน่อยเหอะนะนะ นะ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 ขอร้องละ ยังไม่อยากตายตอนนี้ ผมเผลออุ๊ย มันเอาสุดจริงว่ะ มี เฮ้ยเฮ้ยสงสัย สงสัยว่า ฉันอาจจะมาได้เพียงเท่านี้ หรือเปล่า ปืนขัดลำกล้องแน่นอน ดูทรงแล้ว นะฮะ เป็นลำ หรือเมื่อกี้แค่ลืมขึ้นลำวะ ก็เป็นไปได้ นะฮะ จะไม่ไหวแล้วนะ เดี๋ยวเถอะถ้าฉันตายขึ้นมาฉันจะกลับมาใหม่ด้วยมอดสุดโหดแล้วจะมาไล่ฆ่าผีให้หมดทั้งโลกเลย ไอ้พวกกระโปก มันตามติดชีวิตจริงๆ ไม่ปล่อยเลยว่ะมันไม่ปล่อยจริงๆนะเนี่ย มันเอาจัดเลยมันเอาจัด เก่งมาจากไหนก็แพ้หมาหมูอยู่ดี <laughs> ทำไมมันเยอะจังถ้าผมไม่พลาดรถพังนะผมว่าผมชีวิตรุ่งโรจน์มากแน่ๆนะฮะจริง แต่ดันไปพลาดรถพังอ่ะดิ นะฮะ จริงมันก็เหลือไม่กี่ตัวแล้วล่ะ เออนั่นแหละติดไปเยอะๆเออนั่นแหละมา ยิงไม่โดนเลยเว้ยไม่ได้หัดยิงปืนมา skill ยิงปืนก็ไม่มี โอเคเหมือนจะสลัดหลุดเหมือนจะสลัดหลุดเหมือนจะสลัดหลุดแต่ก็ไม่ โอเคโอเคย่องละย่อง ย่องละย่องละย่องละ เดี๋ยวไว้ก่อน เราว่าจะสลัดหลุด เชื่อมั่น เราทำได้ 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 เราต้องทำได้ เราต้องรอด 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 โอเค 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 เราต้องรอดนะ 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 สนิกไป สนิกไป ผีมันไม่รู้แล้ว ผีมันไม่รู้แล้วว่าเราอยู่ไหน มันไม่รู้เรื่องแล้ว เรามาไกลมาก ไม่ได้ยินเสียงผีตามหลังมาเลย มันไม่รู้จริง มันไม่รู้จริง เออ นั่นแหละ ในระหว่างนี้ก็ใช้โหมดเซนส์ค้นหาของไปด้วย เดี๋ยวมีของกินเพราะว่าหิวละ ผมว่าเราเผลอทิ้ง ที่เปิดกระป๋องแน่ๆ นะฮะล้านเปอร์เซ็นต์เลย เรามีอาหารแต่เรากินไม่ได้เพราะเราลืมเราทิ้งที่เปิดกระป๋องไป เจอไม้ไม่ดีไม่ดีอยากได้ของกินน่ะอยากได้ของกินน่ะ อยากได้ของกิน เฮ้ยผีข้างหน้า เมื่อกี้เห็น โอ้ยเบอร์รี่เอาดิ ก็เอาดิ อ้าว มึงยังไม่หยุดอีกนะ โอ้ย เดี๋ยวต้องสู้แล้วว่ะ เหนื่อยแค่ไหนก็ต้อง เอามันให้ตายให้ได้หรอวะ เหนื่อยแค่ไหน หนักเท่าไร ตายไปซะ ตาย ตายดิเฮ้ยตาย ตายบอกให้ตายบอกให้ตายตายไปดิ ทำไมไม่ตาย เออ รำคาญเว้ย โอ้ยเนาะ อาจจะตาย บัดซบ นั่งที่พื้นก่อน นั่งที่พื้น ถ้าเราจะนอนที่พื้นจริงๆอะนะ เราอาจจะต้องเคลียร์ตัวนั้นก่อน หรือไม่ก็ไปให้ไกลกว่านี้ นะฮะ โอเคโอเค นอนได้แหละ คิดว่า <laughs> แค่คิดว่านะ นะฮะ นอนหลับบนพื้นแล้ววะ